อาคะเจริญธรรมค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อสักครู่นี้เอาจักรยานมาช่วยด้วย
อ๋อ
ได้ได้ฟังประกาศหรือว่ายังไงคะถึงได้มาช่วยอะ
ก็ได้ยินประกาศหลายรอบค่ะเมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อเช้า
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะมาทำงานกับลูกๆหลาน
ก็สนุกดีค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
เราไม่ทราบว่าปกติกิจกรรมแบบนี้ค่ะ จะมีไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงงานตลาดอารยะเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ก็จะมีบ่อยๆนะคะ
อืม ค่ะ
จนกว่าจะเริ่มงาน
อืมค่ะ
อืม
ปกติเวลาตรงเนี้ยค่ะ เราจะเอ่อมีฐานงานนี้เราจะประชาสัมพันธ์เป็นระยะระยะแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็นเอาจักรยานมาช่วย คิดว่าคิดยังไงเหรอคะถึงว่าเอ้ยเอาจักรยานมาช่วยด้วย
อ๋อก็ก็คือรถเข็นมันไม่พอก็คิดว่าช่วยได้ก็ช่วยไป
ค่ะนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าทำได้ก็ช่วยเพิ่ม
ค่ะ
จะได้งานเสร็จไว
<laughs> ค่ะ อันนี้ยังเหลืออีกหลายพ่วงไหมคะไม่ทราบข้อมูล
ๆเห็นว่ามีสามพ่วงอะค่ะ
พ่วงอันนี้คือนับ
สาม
อันนี้นับเป็นหนึ่งพ่วงหรือว่ายังไงคะ
คือมันมีคันนี้แล้วก็มีรถพ่วงแบบนั้นนะคะ ค่ะ
มาแล้วมาแล้วโอเคขอบพระคุณคุณอานะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปสัมภาษณ์เด็กๆนะคะ ดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อ่า หลายๆคนนะคะ ก็ต้องทำงานร่วมกับผู้ใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกว่าน้ำหนักเยอะทีเดียวนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ที่เราเห็นการทำงานในแต่ละครั้งเนี่ยรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน